ก็ได้มีโอกาสมาดู LUNA The Musical นะคะ ต้องบอกว่าประทับใจมาก ๆ เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ นะคะ ที่ได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่แสดงละคร แล้วก็ได้มีมิติหลาย ๆ มิติที่อยากจะเชิญชวนให้มาดูกันเองจริง คืออยากเล่ามาก ๆ แต่ว่าแบบมันก็คงไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะ spoil ไป
มันเกินคาดมากๆครับรู้ว่าเป็น musical แต่เป็นรูปแบบใหม่ นึกภาพไม่ออกวันนี้มาแล้วรู้สึกว่าประทับใจสนุกมาก แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณคิดว่ามาแล้วได้ดูรอบหนึ่งวีบอกตรงส่วนตัววีไม่พอครับ เดี๋ยววีต้องมาซ้ำอีกแน่นอน เพราะว่ายังมีตัวละครอีกหลายตัวที่วีต้องมาติดตามเขาทีหลังเหมือนกันนะครับ
เป็นอีกประสบการณ์จริง ๆ คือไม่ใช่แค่ immersive แต่มัน immersive และ musical ด้วย อันเนี้ยคือเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก ๆ เพราะว่าทุกเส้นสายที่เราเดินตามตัวละครต่างๆ ทุกคนร้องดีมาก <laughs> ทุกคนร้องเพลงเพราะมาก แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็เล่าเรื่องด้วยไปในตัวเนี่ยมันแบบว่ามหัศจรรย์เหมือนกันนะ ก็ยังไงก็เชิญชวนทุกคนมาลองดูครับ เป็นประสบการณ์ที่คิดว่าไม่ได้หาได้ง่าย ๆ ที่ประเทศไทยแห่งนี้ครับ
ตื่นเต้นมากตอนแรกเพราะว่าคือความจริงอ่ะเราเคยได้ยินเรื่องละครที่มันเป็น immersive อย่างเงี้ยมาสักพักแล้ว แต่ว่ามันมีแค่เมืองนอกมันแบบมันไม่เคยมีเมืองไทยเต็มๆพอมาก็แบบตื่นเต้นมากเลยคือแบบ ไม่คิดว่าเราจะสามารถเดินเข้าไปแล้วก็พูดคุยอะไรได้แบบขนาดนี้ใครเคยเล่นเกมอย่างเงี้ยมันเหมือนเราอ่ะเข้าไปคุยกับตัวละครได้เข้าไปในเมืองได้แล้วทุกมุมเมืองอ่ะมันมีเรื่องให้เราแบบได้รับรู้ได้ฟังข่าวสารได้อะไรอย่างเงี้ยจุกจิกจุกจิกซึ่งมันแบบแปลกใหม่มากเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วขนาดเราจบรอบแรกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังรู้สึกว่าเราอยากไปอีก route นึงที่เราไม่ได้ประสบการณ์เหมือนเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมาซ้ำๆหลายๆรอบก็จะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกัน อันนี้
ชอบอีกอย่างคือความเป็นแบบ musical อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบว่าร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วแบบร้องกันแบบสดด้วยแล้วก็แบบเพราะมากอะไรเงี้ย
คนที่ไม่เคยอ่ะก็ควรมาลองมากๆ เพราะว่านี่มันเป็นครั้งแรกในไทยเลย แล้วก็ถ้าไปเมืองนอกอ่ะก็คงจะแพงมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
บอกเลยว่ามันครบรสมาก มันทั้งการร้อง แสงสีเสียงบรรยากาศต่างๆ ทำให้เราอยากเดินตามตัวละครเลยครับและที่สำคัญคือไม่ได้มีแค่เส้นเรื่องเดียว อยากให้มาดูมากกว่า 1 รอบ 2 3 4 กี่รอบก็ได้ และจะได้รู้ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเขามีที่มาและความสำคัญยังไงนี่วันนี้ผมตามแค่ตัวนี้เองยังมีตั้งเยอะให้ตามกันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
เปิดโลกตัวเองมากๆ เพราะว่าไม่เคยดูmusical ที่เป็นแบบเหมือนเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเราเดินตามตัวละครอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ เหมือนทุกคนที่เข้าไปดูอะค่ะ จะได้ experience ที่ต่างกัน มันเป็นอะไรที่ amazing มากๆ เพราะว่าท่านตามตัวละครตัวนี้ก็จะได้รู้เรื่องอีกโลกหนึ่งของเขา ถ้าตามอีกตัวหนึ่งก็จะได้รู้อีกเรื่องหนึ่งของเขาอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆแล้วว่ามันคือเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องของ LUNA เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก ก็ฝากด้วยนะคะ